โอ้ นี่เด้พี่น้อง โอ้โห เต้นแล่น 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 เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ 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 นี่ มาเบิ่ง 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 พี่น้อง มาเบิ่ง โอ้ นี่พี่น้อง มาเบิ่ง พี่น้อง บักใหญ่พี่น้อง บักใหญ่ นี่พี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า นี่ครับ โอ้ พี่น้อง เห็ดไข่ครับผม ไปเบิ่งอีก ไปเบิ่งอีก พี่น้อง ไปเบิ่งอีก นี่พี่น้อง หาอีก เอาได้แล้วดอกหนึ่ง หาอีกพี่น้อง หาอีก นี่เด้พี่น้อง โอ้ย มาอีกแล้ว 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 พี่น้องเอ้ย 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 มาอีกแล้ว นี่ครับดอกหนึ่ง โอ้ พี่น้อง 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 ว้าย อย่า โอ้ นี่พี่น้อง นี่ มาเบิ่ง พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ ดอกนี้วางไว้ก่อน นี่พี่น้อง โอ้ย เห็ดไข่แม่พี่น้อง เฮาก็เด็ดขึ้นมาเลย พี่น้อง โอ้ สองดอกพุ้นน่ะพี่น้อง หาอีก หาอีกพี่น้อง หาอีก อุ้ย นี่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ บักงาม บักงามเลย บักงามเลย ดอกนี้บักงามเลยครับ นะ ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง เฮาพ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง นี่ เดี๋ยวผมเอาให้ฐานนี่ นี่ สองดอกว่าหั่นเด้อครับ โอ้ พุ่น นี่ครับ นี่ครับ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง งามคักครับ พุ่น แหล่กายตาย ดอกใหม่ๆเลยพี่น้อง โอ้ สามดอกเลยเฮา พุ่นพี่น้อง หมาน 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 พี่น้อง หมาน โอ้ มื้อนี้ก็หมานเว้ย หมานคักพี่น้อง หมานคัก นี่ครับ สามดอกพุ่นพี่น้อง พุ่น พุ่นมือ สามดอก ได้ป่นเลยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ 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 เกิดอยู่ใกล้ถนนนี่ครับพี่น้อง โอ้ หมานคัก หมานคัก